ในอนาคตดวงอาทิตย์กำลังมอดดับโลกจึงตกอยู่ในยุคน้ำแข็ง พืชไม่สามารถเติบโตได้ส่งผลให้มนุษย์กำลังสูญพันธุ์ความหวังหนึ่งเดียวของมนุษยชาติคือยานอิคารัสที่มีภารกิจในการไปจุดระเบิดให้ดวงอาทิตย์มีพลังงานขึ้นมาอีกครั้ง แต่พวกเขาก็ต้องเจอเหตุการณ์ประหลาดมาขัดขวางภารกิจ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนยำหนัง คลิปนี้เป็นคลิปสรุปเรื่องราวของ Sunshine ยุทธการสยบพระอาทิตย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ถ้าหากพร้อมแล้ว intro มา ในโลกอนาคตเกิดเหตุการณ์ดวงอาทิตย์ใกล้ดับ มนุษยชาติจึงต้องส่งยานอิคารัสเพื่อไปจุดระเบิดดวงอาทิตย์ขึ้นอีกครั้ง แต่อยู่ๆยานก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยก่อนที่จะไปถึงดวงจันทร์ 16 เดือนหลังจากนั้นโรเบิร์ตแคปป้ากับลูกเรือคนอื่นๆได้สานต่อภารกิจ โดยการนำระเบิดที่มีมวลเท่ากับเกาะแมนฮัตตันมุ่งหน้าไปที่ดวงอาทิตย์เพื่อจุดระเบิดทำให้มันมีพลังงานขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นหนังก็ตัดมาที่ดร.โชที่นั่งอยู่ในห้องสังเกตการเพื่อดูดวงอาทิตย์ และยิ่งเขาเพิ่มแสงดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้นดร.โชก็ยิ่งรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย แล้วดร.โชก็มาเล่าประสบการณ์ที่ได้ทำแบบนั้นให้ลูกเรือคนอื่นๆฟัง ซึ่งดูเหมือนว่าคนอื่นๆจะมองว่าเขานั้นอาจเริ่มเสียสติไปแล้ว ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะบินเข้าใกล้เขต dead zone ไวกว่ากำหนด 7 วัน ซึ่งต่อไปอาจจะไม่สามารถติดต่อคนที่โลกได้อีก กัปตันคาเนดะจึงบอกให้ลูกเรือทุกคนอัดคลิปวิดีโอส่งไปให้ครอบครัวที่อยู่โลกก่อนที่จะไม่สามารถติดต่อกันได้อีก แคปป้าจึงอัดวิดีโอส่งไปที่โลกเพื่อบอกกับพ่อแม่ว่าถ้าวันหนึ่งพ่อแม่ตื่นขึ้นและพบว่ามีแสงสว่างท้องฟ้าสดใส นั่นแปลว่าภารกิจของเขานั้นได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโครยมาหากัปตันคาเนดะที่กำลังนั่งดูดวงอาทิตย์ในห้องสังเกตการณ์เพื่อรายงานว่ายานอิคารัสมีออกซิเจนมากพอที่จะไปถึงดวงอาทิตย์และเพียงพอในการใช้เดินทางกลับ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้กัปตันคาเนดะจะคิดถึงยานอิคารัสวันที่สูญหายไปโครยเลยสันนิษฐานว่าพวกลูกเรือของยานอิคารัสวันคงไม่มีปัญหาเรื่องออกซิเจนแน่ๆแต่อาจจะมีปัญหาอื่นมากกว่า แล้วหนังก็ตัดมาที่เมสกับแคปป้าที่กำลังซัดหน้ากันพอแคปป้าทำให้เมสไม่สามารถส่งวิดีโอกลับไปหาครอบครัวที่โลกได้แคสซี่ที่เห็นเหตุการณ์ของทั้งสองผ่านกล้องวงจรปิดจึงติดต่อหากัปตันคาเนดะเพื่อให้เขานั้นไปหาเมสกับแคปป้าที่หอสื่อสารเมสเข้ามาคุยกับดร.เชลเพื่อตรวจสภาพจิตใจและเข้ารับการบำบัดจิตซึ่งมันทำให้เขารู้สึกดีขึ้น จากนั้นเมสก็มาขอโทษแคปป้าที่ห้องผลิตออกซิเจน ด้านกัปตันคาเนดะก็ได้นั่งดูวิดีโอของยานอิคารัสวันที่ลูกเรือรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวยาน ซึ่งดูเหมือนว่ากัปตันคาเนดะจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในตัวของลูกเรือคนนั้น เมสที่มาซ่อมบำรุงอุปกรณ์ในห้องหล่อเย็นก็เผลอทำประแจตกลงไปในน้ำหล่อเย็น เขาเลยรีบเอามือเปล่าลงไปคว้ามันขึ้นมา แต่โชคยังดีที่มือเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้วแคสซี่เธอก็พบสัญญาณแปลกๆ จึงเรียกรวมตัวลูกเรือทุกคนมาที่ห้องสังเกตการณ์กัปตันคาเนดาจึงเปิดภาพดาวพุธที่กำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์ให้ทุกคนดู นั่นหมายความว่าพวกเขาใกล้ถึงจุดที่ต้องทำภารกิจแล้ว จากนั้นฮาวิก็พบคลื่นเสียงบางอย่าง มันคือคลื่นเสียงขอความช่วยเหลือจากยานอิคารัสวันที่สูญหายไปเมื่อ 7 ปีก่อน นั่นทำให้ลูกเรือทุกคนต่างเริ่มถกเถียงกันว่า ลูกเรือของยานอิคารัสวันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า กัปตันคาเนดาเลยเปิดภาพจำลองจุดที่คาดว่าจะเป็นยานอิคารัสวันซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากเส้นทางของยานที่พวกเขาจะมุ่งไป เทรเลยเสนอว่าพวกเราอาจเปลี่ยนเส้นทางเพื่อไปหาพวกเขาได้ เมื่อเมสได้ยินดังนั้นก็ปฏิเสธเสียงแข็งเพราะยานอิคารัส2มีภารกิจในการไปจุดระเบิดที่ดวงอาทิตย์ ไม่งั้นมนุษยชาติก็จะสูญพันธุ์ แต่ดรเชลก็เสนอว่าเราควรไปที่ยานอิคารัสวันเพราะการที่มีระเบิด2ลูกก็มีเปอร์เซ็นต์ในการทำภารกิจสำเร็จเป็น2เท่า และเหตุผลนั้นก็ทำให้ทุกคนต้องตัดสินใจ กัปตันคานิดะเลยให้แคปป้านักฟิสิกส์ประจำยานเป็นคนตัดสินใจ เพราะเขาเป็นคนที่คำนวณความน่าจะเป็นได้มากที่สุดในยานแห่งนี้ แคปป้าเลยมาเปิดภาพจำลองเหตุการณ์ทิ้งระเบิดไปที่ดวงอาทิตย์ ซึ่งมันมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จต่ำกว่า 45% นั่นทำให้แคปป้าเลือกที่จะเปลี่ยนเส้นทางยานมุ่งหน้าไปที่ยานอิคารัสวันเพราะการที่มีระเบิด2ลูกก็ย่อมดีกว่ามีลูกเดียว จากนั้นกัปตันคานิดะก็สั่งให้เปลี่ยนเส้นทางยานอิคารัส2ให้มุ่งหน้าไปที่ยานอิคารัสวันแคปป้าตื่นขึ้นเพราะเขาฝันร้ายว่าตัวเองนั้นตกลงไปที่ดวงอาทิตย์ ซึ่งเขาก็ได้พูดคุยกับแคสซี่ทำให้เขานั้นรู้สึกดีขึ้น แต่แล้วเสียงเตือนก็ดังขึ้น เพราะเกราะกันความร้อนนอกยานเสียหาย เหตุเกิดจากการคำนวณผิดพลาดของเทร นั่นทำให้เขาโทษตัวเองที่ทำทุกอย่างพัง กัปตันคานิดาจึงเตือนสติว่าตอนนี้ทุกคนยังไม่ตาย และสั่งให้ทุกคนตรวจสอบว่ามีอะไรเสียหายบ้าง เมสพบว่าเซ็นเซอร์นอกยานพัง เลยต้องส่งคนออกไปนอกยานจึงจะรู้ว่ายานเสียหายตรงไหน กัปตันคานิดาเลยเสนอตัวเพื่อออกไปตรวจสอบ และเมสก็เสนอให้แคปป้าออกไปด้วย แคสซี่จึงสั่งยานเอียงเพื่อให้แผงวงจรที่เสียหายออกจากพลังแสงของดวงอาทิตย์ แต่มันก็ส่งผลให้เสาส่งสัญญาณที่ 3 และ 4 เสียหาย จากนั้นกัปตันคานิดากับแคปป้าก็สวมชุดอวกาศออกไปซ่อมยานที่เสียหาย ซึ่งดูเหมือนว่าในช่วงแรกๆทุกอย่างจะราบรื่นดี แต่แล้วแสงอาทิตย์ที่สะท้อนจากหอส่งสัญญาณมากระทบที่ห้องผลิตออกซิเจน จนเกิดไฟไหม้ทั้งห้อง ก็ทำให้ AI ของยานบังคับให้ยานหมุนกลับไปด้านเดิม แคสซี่เธอเลยสั่งให้กัปตันคานิดากับแคปป้ากลับเข้ามาในยาน แต่กัปตันคานิดาตัดสินใจจะซ่อมยานให้เสร็จก่อน เพราะถ้าปล่อยไว้อาจส่งผลให้ยานระเบิดได้ แคสซี่เลยหาหนทางหยุด AI ของยานแล้วกลับมาใช้ระบบ manual แต่เมสก็บอกให้ AI ควบคุมยานต่อไป เพราะการปกป้องระเบิดสำคัญที่สุด ซึ่งกัปตันคานิดะก็เห็นด้วย จากนั้นเมสก็สั่งให้อัดออกซิเจนเข้าไปในห้องผลิตออกซิเจน เพื่อให้ทุกอย่างในนั้นมอดไหม้ให้หมด ก่อนที่ผนังยานจะทะลุและส่งผลเสียไปมากกว่านี้ โครยที่ยืนร้องไห้เสียใจอยู่หน้าห้องเพราะเธอนั้นรักพืชที่อยู่ในนั้นมากก็ต้องวิ่งหนีออกมา ด้านกัปตันคานิดะก็สั่งให้แคปป้ากลับเข้าไปในตัวยาน ส่วนเขาจะอยู่ซ่อมยานจนเสร็จ ในขณะที่กัปตันคานิดะจะกลับลงมา เขากลับเลือกที่จะอยู่ด้านบนต่อ โดยที่เขาไม่สนคำเตือนของแคปป้า จนในที่สุดกัปตันคานิดะก็ถูกแสงอาทิตย์เผาตายไป ส่วนแคปป้าก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด นั่นทำให้เทรยิ่งโทษตัวเองหนักมากกว่าเดิม หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงเทรก็ถูกประเมินว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะฆ่าตัวตาย ส่วนฮาวิที่เป็นรองกัปตันก็ได้ขึ้นเป็นกัปตันแทนคานิดะ ดูเหมือนว่าออกซิเจนที่เหลือในตอนนี้จะไม่เพียงพอที่จะไปส่งระเบิดให้ถึงดวงอาทิตย์ ฮาวิเลยเสนอว่าพวกเราไม่มีทางเลือกที่ต้องมุ่งหน้าไปที่ยานอิคารัสวัน ความหวังสุดท้ายของพวกเขา เมส โครอีและแคสซี่มาแอบประชุมกัน โครอีบอกว่าฮาวิคำนวณเรื่องออกซิเจนผิดพลาด จริงๆมันมีเพียงพอที่จะไปถึงดวงอาทิตย์ แต่ต้องเสียสละคน3คนออกไป แคปป้ามาที่ห้องจุดระเบิด ซึ่งแคสซี่ก็ตามเขามา แคปป้าจึงเปิดระบบจุดระเบิดโชว์ให้เธอดูว่ามันสวยงามเพียงใด ในที่สุดพวกเมสก็มาถึงที่ยานอิคารัสวัน พวกเขานำยานไปเทียบท่า แล้วฮาวิเมส แคปป้าและเชิร์ชก็เข้าไปสำรวจภายใน เนื่องจากยานลำใหญ่ ฮาวิจึงสั่งให้ทุกคนแยกย้ายไปสำรวจ ฮารี่ไปสำรวจห้องผลิตออกซิเจนก็รู้สึกตื่นเต้นที่ระบบนิเวศในนั้นมันเจริญเติบโตสวยงามดร.เชลพบว่าระบบน้ำในยานก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติ ส่วนเมสก็รู้ว่าระบบคอมพิวเตอร์ในยานก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ แต่แล้วก็มีวิดีโอของลูกเรือเล่นขึ้นมา ซึ่งดูเหมือนว่าลูกเรือคนนั้นจะเสียสติไปแล้ว เพราะเขาเอาแต่พูดถึงเรื่องพระเจ้า ส่วนแคปป้าที่ไปสำรวจระเบิดก็พบว่าระเบิดของยานอิคารัสวันก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติ ไม่นานนักเมสก็รู้ว่าถึงแม้ระเบิดจะยังสามารถใช้งานได้ แต่ระบบหล่อเย็นของยานเสียหาย จึงไม่สามารถส่งระเบิดไปที่ดวงอาทิตย์ได้ ต่อมาดร.เชลก็พบลูกเรือที่อยู่ในห้องสำรวจเลยเรียกทุกคนมาดู พวกลูกเรือของยานอิคารัสวันนั่งตายซากกันอยู่ในห้อง3คน เพราะพวกเขาลดม่านป้องกันพลังแสงอาทิตย์ลง จนอุณหภูมิสูงและเผาพวกเขาตายไป จากนั้นอยู่ๆยานอิคารัส2ก็ดีดตัวออกจากยานอิคารัสวันทำให้ประตูเทียบท่ายานเสียหาย นั่นส่งผลให้พวกเมสไม่สามารถกลับไปที่ยานอิคารัส2ได้ แล้วเมสก็เจอชุดอวกาศ1ชุด เลยเลือกที่จะส่งแคปป้าให้สวมชุดอวกาศกลับไปที่ยาน เพราะเขาเป็นคนเดียวที่สามารถจุดระเบิดได้ ฮารี่เมื่อได้ฟังดังนั้นก็ไม่พอใจ และบอกให้แคปป้าถอดชุดอวกาศให้เขา เพราะเขาคือกัปตันของยานในตอนนี้ แฮร์รี่กับเมสเลยทะเลาะกัน แต่ก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้ เมสก็คิดไอเดียบางอย่างได้นั่นคือ จะให้ยานอิคารัส2ขับเข้ามาใกล้ยานอิคารัส1ให้มากที่สุด แล้วเปิดประตูพร้อมกัน พวกเมสจะโดนดูดออกไปในอวกาศแล้วพุ่งเข้าไปในยานอิคารัส2ได้ ซึ่งการทำแบบนั้นก็เสี่ยงมากเพราะในอวกาศมีอุณหภูมิติดลบอยู่ที่ 273 องศาเซลเซียส พวกเมสกับแฮร์รี่เลยหาฉนวนมาหุ้มป้องกันร่างกายเอาไว้ ส่วนดร.เชลก็พบว่าระบบเปิดปิดประตูยานเสียหายจึงต้องมีใครคนใดคนหนึ่งคอยเปิดปิดประตูยานด้วยมือ ซึ่งเขาก็เสียสละอาสาตัวเองเพื่อส่งให้เพื่อนๆกลับไปที่ยานให้ได้ เมื่อประตูยานเปิดออกเมสแคปป้าและแฮร์รี่ก็พุ่งทะยานออกไปจนไปถึงยานอิคารัส2แต่แฮร์รี่นั้นพลาดหลุดจากตัวแคปป้าเพราะแรงกระแทกกับยานจนเขานั้นลอยไปแข็งตายในห้วงอวกาศส่วนเมสกับแคปป้าก็สามารถกลับเข้ายานได้สำเร็จส่วนดร.เชลที่ยังอยู่ในยานอิคารัสวันก็มานั่งที่ห้องสำรวจเขาสวมแว่นตาและเมื่อยานอิคารัส2เคลื่อนตัวออกแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามาก็เผาเขาจนตายไป แมสแคสซี่โคลอี้และแคปป้ามานั่งประชุมกันทุกคนต่างสรุปเป็นเสียงเดียวกันว่าที่ยานอิคารัส2ดีดตัวออกเป็นฝีมือของเทรโคลอี้เลยเสนอว่าถ้าเทรตายก็มีออกซิเจนเหลือเพียงพอที่จะไปถึงดวงอาทิตย์ได้เมสเลยจะไปฆ่าเทรด้วยตัวเองเพราะไม่อยากโยนบาปให้คนอื่นทำแต่เพื่อความเป็นธรรมเมสจึงขอให้ทุกคนโหวตซึ่งโคลอี้กับแคปป้าก็เห็นด้วยกับเมสส่วนแคสซี่ไม่ยอมโหวตแต่ยังไงซะเมสก็จะไปฆ่าเทรอยู่ดีเมื่อเมสมาหาเทรก็พบว่าเทรนั้นฆ่าตัวตายไปเสียแล้วเมสเลยเรียกทุกคนมาดูจากนั้นเมสก็โทษความผิดเรื่องทั้งหมดให้แคปป้าที่เขานั้นเป็นคนตัดสินใจออกนอกเส้นทางภารกิจหลักนั่นทำให้ทั้งสองทะเลาะกันถึงขั้นชกต่อยกันต่อมาแคปป้าก็ได้รู้จาก AI ของยานว่าตอนนี้ในยานมีคนนอกเหนือจากพวกเขา4คนแอบซ่อนตัวอยู่ในยานแคปป้าจึงออกตามหาคนคนนั้นจนมาเจอเขาที่อยู่ในห้องสำรวจเจ้านั่นคือพินช์แบ็กเกอร์ลูกเรือเสียสติของยานอิคารัสวันมันทำร้ายแคปป้าแต่เขาก็วิ่งหนีกระเสือกกระสนหลบมันมาที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งพินช์แบ็กเกอร์ไม่สามารถเข้าไปได้แล้วพินช์แบ็กเกอร์ก็มุ่งหน้าไปทำลายระบบหล่อเย็นของยานส่วนโคลอี้ที่กำลังดีใจเมื่อเธอได้เจอกับต้นอ่อนของพืชที่อยู่ในห้องผลิตออกซิเจนก็โดนพินช์แบ็กเกอร์กระซวกจากทางด้านหลังจนเธอนั้นตายไปอีกคนแคปป้าที่บาดเจ็บก็พยายามรักษาตัวเองและได้รู้ว่าตอนนี้เขาไม่สามารถออกจากห้องนั้นได้ต่อมาไฟในยานก็เริ่มดับเมสกับแคสซี่ก็เริ่มรู้ตัวว่ามีอะไรเกิดขึ้นบางอย่างในยานแคสซี่ที่เพิ่งตื่นก็ได้เจอกับพินช์แบ็กเกอร์ซึ่งมันก็วิ่งไล่ล่าเธอในทันทีเมสที่พยายามติดต่อกับ AI ของยานก็ได้เห็นแคปป้าจากกล้องวงจรปิดในตัวยานเมสเลยติดต่อหาเขาให้สวมชุดอวกาศเมสก็ได้รู้จากปากของแคปป้าว่าตอนนี้พินช์แบ็กเกอร์พยายามทำลายภารกิจของพวกเราเมสจึงรีบมุ่งหน้าไปซ่อมระบบหล่อเย็นของยานซึ่งเขาก็ต้องลงไปในน้ำหล่อเย็นเพื่อซ่อมมันด้านแคสซี่ก็หนีพินช์แบ็กเกอร์มาห้องที่เทรฆ่าตัวตายในจังหวะที่พินช์แบ็กเกอร์คว้าตัวเทรแคสซี่ก็ใช้มีดแทงมันจนได้รับบาดเจ็บแล้วเธอก็หนีไปอีกครั้งส่วนเมสก็ซ่อมระบบหล่อเย็นของยานจนไฟสามารถกลับมาใช้ได้แล้วเขาก็ติดต่อหาแคปป้าให้ยิงระเบิดใส่ดวงอาทิตย์ด้วยระบบ manual แต่แคปป้าก็บอกให้เมสเปิดประตูให้ก่อนซึ่งเขาก็ต้องดำลงไปในน้ำหล่อเย็นอีกครั้งเมื่อเมสซ่อมมันเสร็จในจังหวะที่เขาขึ้นมาขาของเมสดันติดทำให้เมสตายไปอีกคนแคปป้ารีบสวมชุดอวกาศแล้วเจาะรูที่ตัวยานทำให้เกิดแรงกระชากจนดึงประตูออกแล้วเขาก็รีบมุ่งหน้าไปที่ห้องควบคุมเพื่อปล่อยระเบิดก่อนที่แคปป้าจะพุ่งตัวไปกับระเบิดเพื่อจุดชนวนมันส่วนยานอิคารัส2ก็โดนพลังแสงอาทิตย์เผาจนระเบิดไป เมื่อแคปป้าเข้ามาด้านในก็พบว่าพินช์แบเกอร์กับแคสซี่ยังอยู่ในนี้ เขาจึงถามเธอว่าเจ้านั่นอยู่ที่ไหนทันใดนั้นพินช์แบเกอร์ก็โผล่มาเล่นงานแคปป้าจากทางด้านหลัง แต่ก็ได้แคสซี่มาช่วยไว้ได้ทัน เปิดโอกาสให้แคปป้าวิ่งไปจุดชนวนระเบิดได้สำเร็จ ซึ่งแคปป้าก็ได้เห็นเปลวเพลิงดวงอาทิตย์ในระยะเผาขนก่อนที่เขาจะมอดไหม้ไป ที่โลกครอบครัวของแคปป้าได้ดูวิดีโอที่เขาส่งมา แต่แล้วดวงอาทิตย์ก็สว่างสดใส นั่นหมายถึงภารกิจของพวกแคปป้านั้นสำเร็จ แล้วหนังก็จบ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสรุปหนังในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ